ด้วยการ
เฮ้ย
ผู้ที่เป็น คำสุภาพ
ใครวะ เจ้าบอกฉัน น่ะรวยรวยรวยพระเจ้าค่ะ
มโนสุจริตแล้วก็
ที่ ที่พระองค์ท่านใช้ให้เก้าของฉันน่ะไปคอยดูกองทัพ
กายสุจริต ทำจิตให้บริสุทธิ์
เป็นกองคอยเหตุพระเจ้าค่ะ
ก็ประกอบ
เป็นผู้สังเกตสิ
จิตที่เป็น
ครับ
ท่านเข้ามาวันนี้ไม่ว่าท่านจะมา
บัดนี้ เจ้าพระรามพระรัก
จากเยอะมากไหน
สามีของนางสีดา
ประเภทใด เป็นคนใน
ถูกต้องครับ มันคงรู้ว่ากูเป็นผู้ที่พาเมียมันมา
วัด มีมากหรือ มี
ใช่พระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน มันไม่เจ็บใจบ้างเหรอ
วันนี้ถือว่า
มันเจ็บใจแน่นอนพระเจ้าค่ะแล้วบัดเดี๋ยวนี้
เป็น
เออ มันยกกองทัพเออประชิดติดหน้าเมืองโลกาแล้วเฮ้ย
โอกาส ที่ บริจาค ด้วย การ
บัดนี้ เจ้าพระราม
น้องวัน
ได้ยกทัพ
น้อมใจเข้ามาสู่
ข้ามฝั่งโคธา
วัด บางช้างใต้ด้วย
วาลี
จิตอันเป็นกุศล
ใกล้จะถึง
ซึ่งวันนี้
ธานีเมืองโลกาของเรา
ถือว่า เป็น
ใช่แล้วพระเจ้าค่ะ
ที่ก็
แล้วเราจะทำยังไงเราจ๊ะแม่มณโฑเมียของพี่ มีความคิดอะไร
เราไปวัดที่ไหน
ดีๆยากยนบ้างไหมล่ะน้อง
อาจจะพบกันในวันนี้และวันพรุ่งนี้ก็
ก็หม่อมฉันบอกเสด็จพี่หลายครั้งหลายหนแล้วไงล่ะเพคะว่าให้ส่งนางกลับคืนผัวเข้าไป
เป็นอีกเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น
แค่นี้
สิ่งที่แน่นอนคือ
สงครามก็ยุติแล้วนะเพคะเจ้าพี่
คือ
จะให้พี่
ความสุขที่เป็นหลัก
เฮ้ย คืนนางสีดา
เพราะฉะนั้นวันนี้ขอ
ให้กับสามีมัน มณโฑแม่จอมขวัญคิดที่ดี
เราได้
ถ้าแม้นว่า พี่จะคืนธิดา
ได้มา
ให้กับรามรัก
บน ขอบางท่านก็อาจจะมาขอ
พี่รู้สึกว่าอับอาย
ความเจริญรุ่งเรือง
ขายผักหัก
ความก้าวหน้า
แม่ ฝูงเทพเทวา
ความสุข
อย่างนั้น
ที่ท่าน
ในเมื่อพี่พามาเป็นผู้ก่อ
อาศัย เรียกว่า ก็ อาจจะเป็น
พี่ก็จะต้องสารให้สำเร็จด้วยตนของพี่เองนะน้องนะ
มา เอา มา
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็แล้วแต่เสด็จพี่เถอะนะเพคะหม่อมฉันมณโฑจะไม่ขอยุ่งอะไรกับเรื่องนี้
บน บอกเลยขอให้ ขายของดีมั่ง
อย่างนั้นขอพี่คิดสักครู่นะน้องนะ
ที่ทำสุภาพและ มีโอกาสให้
กิ๊ก ก๊อก
ทำมาค้าขายเจริญก้าวหน้า
กิ๊ก ต๊อก
เรียกลูกค้า
กิ๊ก
แล้วก็ลูกค้า
ต๊อก เฮ้ยนึกได้แล้ว
ให้ลูกค้าได้ขาย
แม่มณโฑ
ท่านก็มีความเชื่อว่า
ครั้งนี้นะ
ไหว้พระ
ไม่มีใคร
ได้แล้ว
ที่จะมีความสามารถ
จะ
เรียนเป็นพระ
ขายที่ดินได้ขายตึกรามบ้านช่องขายของดี
กำกับ มนุษย์ร หลังได้
แล้วก็
อย่างนั้นแล้วก็เออจะละสวน
จะ
พระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน ฟังของกูคำสั่ง
สร้างกำแพง
มึงรีบมองหน้า
วันศิลไทย
ไปเพชรทูล
วัน
พานุราชทหารเอก
วัน
พานุราช
มีสิ่งที่
พระทหารเอก
นะ
ให้ออกเลยใช่ไหมพระเจ้าค่ะ เป็นคำสั่งของกู ให้พานุราชนะเพื่อนทัพ
และ
ออกไปทำสงคราม
ใน
ปราบเจ้าอารางหารัก ถ้าอย่างนั้นเจ้าก็ชักไปก่อนนะพระเจ้าค่ะ อย่างนั้นขอรีบเดินทาง พระเจ้าค่ะ แม่บุญโทโถนางเตรียมตัว
ขอให้เจ้าหน้าที่
พัก รอคอยฟังข่าวพานุราชทหารเอกของเรานะน้องนะ
ดูไฟทางด้านหน้า
รางจึงตัดฟัง เอ่ยมนโท อย่าใด
ขอ
เตรียมเตรียม ร่างกาย
เอกสักหน่อย
นะ เมียจ้า
ก็โครงการ หมุนเวียนสับเปลี่ยนในวาระวันนี้มีคุณกิติชัย นะ สุขพุทโธ ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มครึ่งแล้ว
ไปไปกันเถิดเมียมาเฮสี
จะนำบัตรชมฟรีมา
ไปไปกันเถิดมาเอ้ยเฮสี
ตอนนี้การประชาสัมพันธ์ของผมก็คงจะ
เตรียมตัวพาพี่เขาเอ้ยพักพา
คุณชัยสันนิเห ขึ้นมาช่วยถวายเสียงเป็นพุทธบูชาให้กับหลวงพ่อ สองพันปีที่มีโอกาสได้เข้ามา ขอเรียนเชิญครับ
หากจึงเสด็จออกยติพลัน พลางจึงเสด็จออกยติพลัน ท้าวทศกัณฐ์วางพระกายา ตัดออกมาเหสีไปไปเถอะพี่เถิดกันละยา
เป็นคำสั่งของมหาราชท้าวทศกัณฐ์ ให้กับขุนเสนามานั้น ไป บอกให้ พานุราชทหารเอก ให้ออกรบกับรามยักษ์ ของเจ้าวรนอย ซึ่งเป็นทหาร แล้วต่อไปนี้ท่านกำลังให้เกียรติ รับชม นะครับ การแสดงโขนสดนะครับ